สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อนกเขาใหญ่ลำพูนนะฮะ ตามล่าเฉลยกับเจ้าอัญชัยเหมือนเดิมฮะ ขึ้นที่เรียบร้อยครับ นี่ก็ได้นกใหม่มาตัวนะฮะ ขึ้น เนี่ย ตรงปลายยอดต้นไผ่นะฮะ ตรงต้นลำไยนะฮะ ใกล้ๆอะฮะ หลังจากที่มันโดนกระปูด ล้วงไปนะฮะ ได้เลือดนะฮะ วันนี้เอามาก็ยังขันอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ นึกว่าจะเคสจะลาบไปแล้วครับ ยังขันอยู่ครับ ว่านกจะเข้าตัวใดครับนกไปเข้าตัวไหนครับ เราจะมาใช้กับนกไม้ครับ ยังไม่ได้เฉลยแล้วครับนกไม้นี่ มีนกเข้ามา ที่ต้นจรชัยแล้วครับ นะฮะ จรชัยคู่ฮะ นั่นเรียบร้อยครับ เสร็จจอนใช้ก่อนครับ นะฮะเราไปดูใกล้ๆฮะ ไกลๆนะฮะ นี่ฮะ เขาจะว่าใช้ก่อนฮะมากำเดียวครับเกมเดียวแล้วครับ เสียงคู่ยังไม่ได้ยินเลยฮะโดดกอดครับ นกไม้ก็อยู่ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวลงมาดูฮะ ลงมาไปที่เรียบร้อยแล้วครับ กี่กุกก็บรู้นะต่อไปเรื่อยครับตัวนี้ ขนหลุดล่วงไปเยอะ อืมลายธรรมดาทั่วไปครับ ตะเกียบก็ ดูอ่อนๆนะครับ แต่แข้งใหญ่อยู่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบเจ็ดสิบสองครับ ลักษณะมะโคนอย่างอื่นก็ มีฮะ อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บครับฝนลงแล้ว โอ้โห นะครับปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องต้นไข่ยูทูนะครับขอบคุณครับ